วันที่ 40 พูดกับพระเจ้าตอนที่ 2 การจดจำและสารภาพสิ่งที่เรานำมาขอบคุณพระเจ้า ช่วยเปิดประตูสู่การทรงสถิตของพระองค์ และนั่นยังเป็นเพียงเหมือนยอดเล็กๆบนภูเขาน้ำแข็งอันมหึมาเท่านั้น ผมได้อธิษฐานมาเป็นเวลากว่า 30 ปี และผมสามารถรับประกันกับคุณได้ว่า ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น และน่าทึ่งไปกว่าการได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า ผู้เขียนสดุดีกล่าวไว้ในสดุดีบทที่ 16 ข้อ 11 ว่า ต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ ตลอดชีวิตคริสเตียนของผม ผมสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว เพราะพระองค์เป็นเหมือนมนุษย์จริงๆที่อยู่รอบตัวเรา หากเราสามารถรักคนที่เรามองเห็นได้ เราก็สามารถรักพระเจ้าผู้ซึ่งเรามองไม่เห็นได้ โดยเหตุว่ามีพระเจ้าองค์เดียว และมีคนกลางแต่ผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ 1 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อ 5 เมื่อเรามาอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า เราควรเข้ามาในพระนามของพระเยซู เพราะพระองค์เป็นคนกลางที่เชื่อมระหว่างเรากับพระบิดา เมื่อเรามาหาพระเจ้าในนามพระเยซู เรากำลังเชื่อในสิ่งที่พระเยซูได้กระทำเพื่อเรา และไม่ได้เชื่อในคุณความดีของเราเอง แต่ปกคลุมเราด้วยความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของพระองค์ ซึ่งพระเยซูได้ประทานชัยชนะให้เราแล้วที่บนกางเขน เราจึงสามารถเข้าไปในการทรงสถิตของพระเจ้าได้อย่างมั่นใจ เหมือนบุตรอันเป็นที่รักไปพูดคุยกับบิดาของเขา สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายจะขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร สิ่งใดที่ท่านขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 13 ถึง 14 ข้อพระคัมภีร์สอนว่า เราสามารถเข้ามาหาพระเจ้าได้โดยตรง ทุกคำอธิษฐานควรจะไปถึงพระบิดาโดยตรงในนามพระเยซู คุณควรจะอธิษฐานว่า พระเจ้า ลูกมาอยู่ต่อหน้าพระองค์ในนามพระเยซูแห่งนาซาเรต และลูกนำความต้องการของลูก เจาะจงลงไปทีละรายการ เชื่อว่าโดยพระคุณของพระเจ้า ลูกจะได้รับคำตอบสำหรับแต่ละเรื่อง พระเจ้าทรงเป็นจอมเจ้านายเหนือทุกสิ่ง ความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นอยู่ในพระองค์ และพระองค์ทรงมีพระทัยกว้างขวางต่อลูกๆของพระองค์เสมอ พระกรุณาและความโปรดปรานของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด และพระองค์ต้องการให้คุณชื่นชมกับพระพรทั้งหมดที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้สำหรับคุณ หลายปีก่อน มีเหตุการณ์หนึ่งทำให้ผมเข้าใจถึงทรัพยากรอันไม่จำกัดของพระเจ้าได้อย่างดี เมื่อผมและภรรยาอธิษฐานขอเวลาที่จะออกอากาศวิทยุเป็นเวลา 15 นาที ภรรยาผมถามว่า ทำไมคุณจึงอธิษฐานขอเพียง15นาที ให้เราอธิษฐานขอสัก1ชั่วโมง และเราก็ได้ทำ หลังจากนั้นเธอก็พูดออกมาอีกว่า ทำไมเราไม่อธิษฐานขอโปรแกรมตอนเย็นทั้งหมด ผมตอบว่า เอาเลย และเธอก็เสริมต่ออีกว่า อันที่จริง ทำไมเราไม่ขอทั้งสถานี ดังนั้นเราก็เริ่มอธิษฐาน พระเจ้าเราต้องการได้สถานีวิทยุก่อนสิ้นปี พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานเราเสมอ ผมรู้ว่า ถ้าเราเพียงขอรายการ15นาที พระองค์ก็จะให้เราเท่านั้น และถ้าเราขอพระองค์สำหรับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าสถานีวิทยุ พระองค์ก็คงให้เราด้วย พระองค์ไม่มีขีดจำกัดจริงๆ นำบทเรียนมาใช้กับชีวิต ข้อ 1 อะไรคือความแตกต่าง ระหว่างวิธีการที่บางคนพูดกับคนที่ไม่รู้จัก กับวิธีที่ลูกชายหรือลูกสาวพูดกับคุณพ่อของพวกเขา ข้อ 2 ให้เขียนความต้องการของคุณมา3สิ่ง ที่คุณต้องการให้พระเจ้าช่วยคุณในอาทิตย์นี้ อธิษฐานเพื่อสิ่งเหล่านั้น จำไว้คุณเป็นลูกของพระเจ้า และเขียนวันที่คุณได้รับคำตอบของคำอธิษฐานไว้ข้างๆหัวข้อนั้น ข้อควรจำจากบทเรียน เพราะพระเยซูเราจึงสามารถพูดกับพระเจ้าได้ในฐานะลูกชายและลูกสาว ศึกษาพระวจนะ อ่าน สดุดีบทที่ 75 สดุดีบทที่ 76 สดุดีบทที่ 77 โรมบทที่ 9 โรมบทที่ 10